ขวดนี่ละบ่เลิก เดี๋ยวจ่ายหนึ่งพันบาท
พี่บ้าค่ะ ทำไม
นี่วะ
เออ สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับ Nooring Channel ค่ะ มื้อนี้เฮาก็จะมีคอนเทนต์สนุกสนุกมาเล่นกัน เฮาก็จะ
เบา
เอิ้นหลานมาเล่นเกมไปเบิ่งกันเลยว่าเป็นเกมหยังไป เอาเปามานี่ เร็วๆ ลังมีโค้กอยู่ขวดหนึ่ง นั่งลง นั่งลง ขั้นเปากินโค้กเบิดขวดนี่ละบ่เลิก เดี๋ยวจ่ายหนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาท
พี่บ้าค่ะ ทำไม
นี่วะ
เออ
ทำใจดิ
เออ
วีเลงวีเลงหนึ่งพันหนึ่งนะเว้ยวีเลงหนึ่งพันหนึ่งนะเว้ย
ทุกคน
ทุกคน
มีเฮีย เขาเก่งจี มีจี Oh no. Oh no. เอ๊ะเอ๊ะคนมา
มึงจะไปกินมันตื่มมันยังกับไปหากินมาม่าติล่ะ
ไหม
อดนะจ๊ะหนึ่งพันบาท คอนเทนต์นี้เธอไม่รอดค่ะ อดหนึ่งพันบาทจ้า
พี่บังขอบ้าง
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Nooring Channel ด้วยนะคะ